สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ชาวโซลาร์เซลล์ทุกท่านด้วยนะครับ พอดีวันนี้ผม เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ ชุดนอนนานะชุดนอนนาแล้วราคาประหยัดนะครับ 1,000 วัตต์เนาะ ก็ มีอุปกรณ์แค่นี้แหละครับ มีเท่าที่เห็นนี่แหละนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะ ใช้ตัวนี้ใช้ระบบ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์แบตเตอรี่ 1 ลูกนะครับ ก็ ลำดับแรกเลยนะครับ ผมจะ ใช้ terminal นะครับในการต่อขั้วจากแผงมาเข้าระบบนะครับ terminal ตัวนี้นะครับ 25 แอมป์นะครับ แล้วก็ผมจะใช้กับฟิวส์รถยนต์เนาะฟิวส์รถยนต์ 20 แอมป์2ตัวนะครับ ตอนนี้ผมรอฟิวส์รถยนต์อยู่ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวถ้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะลองทดสอบระบบให้ดูนะครับ ผมจะใช้ฟิวส์รถยนต์ 20 แอมป์2ตัวนะครับ แล้วก็มาเข้า terminal ตัวนี้นะครับ จากแผงมาเข้าแล้วเข้าข้างล่างนะครับ เข้าช่อง 1 กับช่อง 4 นะครับ แล้วก็ฟิวส์อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ออกจากฟิวส์มาก็จะ มาเข้าเส้นเขียวขาวนี่ครับ มาเข้าที่คัตเอาท์นะครับ คัตเอาท์ตัวนี้ 30 แอมป์เนาะ คัตเอาท์นะครับ เขียนแปะไว้ว่าเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ออกจากคัตเอาท์นะครับ ก็เข้ามาที่ charger นะครับ charger นี่ครับ เข้าตัว charger เขียวขาว นะครับ แล้วก็ พอ ตรงแบตเตอรี่ ตรงชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ผมจะใช้สีแดงกับสีดำเนาะ บวกลบนะครับ แล้วก็มาเข้ากับ terminal ที่เป็นตัวหมุนเนี่ยนะครับ ผมจะ common ข้างหลังเอานะครับ ผมจะไม่ได้ป่าสายเหมือนหลาย ๆ ท่านเคยทำนะครับ ผมจะ common ข้างหลังเอาก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้ตัว ไฟตัวนี้นะครับ ผมก็จะมาเข้านี่ครับ ขั้วบวกลบตัวนี้นะครับ เข้ากับ solid state ตัวนี้นะครับ 40 แอมป์เนาะ ก็ระบบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ส่วน ข้างบนนี้นะครับ ข้างบนนี้เนาะ ผมจะใช้ มาที่ เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ มาเข้าข้างบนตัวนี้ นะครับ แล้วก็ออกจากเบรกเกอร์ตัวนี้ข้างล่างเนี่ยนะครับ ไป ใช้กับอินเวอร์เตอร์นะครับ ไปใช้กับอินเวอร์เตอร์นะครับ 12 โวลต์นะครับตัวนี้ นะครับ ส่วนเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ก็จ้ำเอา terminal ข้างหลังนะครับ มาเข้าข้างบนนะครับ แล้วก็ออกจาก เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ไปที่ Terminal ตัวนี้นะครับผมจะเอาไปใช้กับหลอดไฟที่เป็นหลอดไฟ DC 12 โวลต์ขึ้นไปนะครับ ก็ต่อออกตอน ช่องนี้เลยนะครับ 3 4 1 2 3 4 ได้หมดนะครับ แล้วก็ผมจะทำสวิตช์แยกนะครับสวิตช์แยกสวิตช์เปิดปิดไฟแยกต่างหากนะครับ ก็ ส่วน อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเป็นของ Pure Sine เนาะ DA 1000 วัตต์จริงๆแล้วมันไม่ถึง 1,000 หรอกครับ มันจะอยู่ประมาณ 400 ถึง 500 วัตต์ peak สุดๆนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่เสียบปลั๊กนะครับมาเข้ากับ solid ก็มาที่ ปลั๊กโหลดเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ระบบง่ายๆนะระบบนอนนาง่ายๆนะครับโซลาร์เซลล์ ใช้งานได้จริงนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูเนาะ ได้ฟิวมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะ ได้ฟิวรถยนต์มาก่อนนะครับ ทีนี้ผมยังไม่ได้ฟิวมานะครับ เมื่อกี้ผมใช้กับพัดลมตัวนี้นะครับเมื่อกี้ผมใช้พัดลมตัวนี้ ใช้ได้นะครับ พัดลมตัวนี้มันกินไฟอยู่ที่ประมาณ50 วัตต์นี่แหละนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สบายเลยนะครับ ก็มีแค่นี้ครับระบบพื้นฐานนะระบบง่ายๆนะครับ มาดูข้างหลังเดี๋ยวผมพามาดูข้างหลังนะครับ นี่ครับข้างหลังผมจะมาจ้ำอย่างนี้เอานะครับ ผมจะมาจ้ำกับ terminal ที่เป็นตัวหมุนเอานะครับ เนาะ ผมจะไม่ได้ปาดสายเนาะ แล้วก็ตัวเนี้ย ผมจะใช้สายพ่วงแบตนะครับต่อไปลงไปหาแบตนะครับสายพ่วงแบต รถยนต์นะครับ เส้นใหญ่ๆนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับที่ผมอัปเดตให้วันนี้นะครับก็ในงบราคาประหยัดนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สอบถามหรือพูดคุยกันได้นะครับพูดคุยกันได้ หรือทัก โทรมาก็ได้นะครับถ้าผม พอที่จะแนะนำอะไรให้กับพวกพี่ๆ ที่สนใจนะครับที่ยังไม่เป็นเนาะ ก็ โทรมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับมีระบบแค่นี้แหละนะครับงบประหยัดนะประมาณ หลักพันนะครับตัวนี้ไม่เยอะนะครับ ราคาก็แล้วแต่ร้านนะครับราคา อะไร หรืออุปกรณ์เนี่ยก็แล้วแต่ร้านนะครับ ก็ลองดูหลายๆร้านนะครับตัวไหนถูกก็ ร้านไหนถูกก็จัดเลยนะครับส่วนมากเนี่ยผมจะซื้อเป็นช่วงโปรโมชั่นนะ เป็นโปรโมชั่นแล้วก็มีส่วนลดเยอะๆนะครับแล้วก็ มี ส่งฟรีอย่างเงี้ยนะครับเข้าไปดูเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ระบบเนาะ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทดสอบจริงนะครับ จะทดสอบ ไฟเข้าจากแผงด้วยนะครับฟิวด้วยนะผมรอฟิวอยู่นะครับ โอเค วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ